สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ นี่กะคือเก่าหั่นละค่ะเช่นเดิมเช่นเคยค่ะ มื้อนี้กะได้ขึ้นป่าค่ะเลาะป่าขึ้นภูเนาะค่ะ กะ สาวอังคารกะมาเลาะป่าเก็บเห็ดคือเก่าหั่นละค่ะ กะบ่รู้ว่าสิพกความมันหอยลายปานใดเนาะค่ะ ค่ะกะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวนะคะเด้อค่ะไปค่ะไปเลาะป่าเก็บเห็ดกับสาวอังคารค่ะ ค่ะว้าว โอ้ยค่ะ แผ่นอยู่ค่ะ เก็บค่ะ พี่ ทางอีกนะคะ นี่ค่ะจุ่มงามเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเคลียร์ไปโอ้ทนอนลมลุกอยู่ค่ะ คม งามเลยค่ะ เฮ้ย เฮ้ยสำคัญตื่นเต้นขนาดเลยค่ะ พี่ค่ะนี่ค่ะ กี่งามค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ไข่กี่นึง หาอีกก้อนค่ะหาอีกก้อนค่ะ หาก้อนหาเคลียร์มาอีกก้อนเนาะ เดี๋ยวโอ้พี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะ พี่ ว้ายสำคัญเคลียร์ค่ะ คนมาหลายค่ะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องจ้าสำคัญเว้าดังบ่ได้ค่ะ เสียงคอยนี่เด้อค่ะ หลายคนหลายค่ะมื้อนี้ หลายคัก หาค่ะ หาช่วยกันหาช่วยกันค่ะ โอ้ยค่ะ ดอกหนึ่งค่ะเห็นบ่ว้าน ดอกหนึ่งงามค่ะเห็น นะตั้งสุบอยู่ค่ะ เนี่ย โอ้ย งามอยู่ค่ะ หาอีกก่อนค่ะ หาอีกก่อนค่ะ หม่องสาวอังคารคือได้เห็ดละโงกเหลืองเด้อค่ะ มื้อนี้จะมีบ่ ว้าย พุ่นค่ะ ซุบรูปเพียๆ ค่ะ เพีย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  ปานนี้น้อยอยู่ค่ะ เพีย ดู เพีย ว้าย ค่ะ โอ้ย สาวอังคารมาเอาทางนี้ค่ะ สาวอังคารเห็นไว้พี่ค่ะ พี่ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องดูค่ะ โอ้ย ลงมาเพีย นี่ค่ะ ดอกนึงพี่ค่ะ สาวอังคารไปเบิ่งกันด้วยค่ะ เห็ดหยัง เห็ดหยัง โอ้ย เห็ดขาวดินค่ะ สองดอกค่ะ หาเคลียร์มันก่อนเด้อค่ะ ออกมันจะมีอันไข่เพิ่นบ่ บ่มีค่ะ จิ้มจิ้มค่ะ มีไข่บนดำด้วยค่ะ น้อย น้อยๆ ก็มีค่ะ ที่ปี้อยู่ค่ะเนี่ย สามดอก อี บ่ดังบ่ได้เด้อค่ะ คนมาหลายค่ะ คนมาหลาย มื้อนี้คนหลาย คนหลายคักค่ะ ตะไคร้ค่ะ ใกล้ๆ กันค่ะ จุ่มเห็ดละโงกค่ะ นี่จุ่มเดียวเนาะค่ะ หาหมู่อีกก่อน เห็ดไข่ดอกงามๆ ค่ะพี่ค่ะ ใต้ขอนไม้ ไปขอนไม้เนาะ อีกดอกหนึ่งเห็ดหยังเนาะ ทัดกัน ใกล้ๆ กันนะคะ เห็ดหยังเนาะค่ะ เห็ดหยัง เห็ดหยัง โอ้ย เห็ดไข่กันค่ะ หอมอยู่ ย่างขึ้นมาค่ะ เห็ดละโงก ตูม เอ้ย บานหนึ่งค่ะ เทเหลืออยู่ เห็ดเผิ่งค่ะ เผิ่งหางนกยูงค่ะ น้ำมันขาวๆ อยู่ พี้อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดเอี้ยง เห็ดเอี้ยงขาวๆ อยู่ โอ้ เห็ดเบื่อ เห็ดเอี้ยง เห็ดขาวดิน ตูมเห็ดขาวดิน สองจี เว้าดังบ่ได้ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องจับมือ สาวอังคารย่างขึ้นมาค่ะ พี่ค่ะ เห็นหน้าแลค่ะ หน้าแล หน้าแล เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ แนม แนม เห็นหมู่อยู่ค่ะ พุ้น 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 พุ้นค่ะ พุ้น พุ้น พี่ เก็บ เก็บ เก็บค่ะ สาวอังคารเก็บกันเด้อจ้า ฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บเนาะค่ะ หมู่มันสิมาญาด คนหลายคักค่ะมื้อนี้ แตกจนๆ อยู่ค่ะ เก็บ สิเก็บดอกใดก่อนค่ะ โอ้ย ตื่นเต้นแฮงหลาย ซอยกันเด้อจ้า เบิ่งดู เคียงซ้ายหลายอยู่ค่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งค่ะ แนม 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 ซอยกันเด้อค่ะ พุ้น พุ้น เบิ่งค่ะ เห็ดไข่ขาวเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ อุ้ย งามขนาดเลยค่ะ พุ้น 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 เออ ค่ะ ว้าย เก็บ เก็บค่ะ ว้าย ตื่นเต้นขนาดเลยค่ะ ว้าย สาวอังคารละตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดละตื่นเต้นตลอดเลยค่ะ ว้าย เห็ดหลายคักค่ะมื้อนี้ เคลียร์ออกมากับอันใบไม้ปกอยู่ไหมค่ะ นั่น กี่เพิ่นค่ะ จุ่มเพิ่น เห็ดไข่อีกจุ่มหนึ่งค่ะ หาดอกคนอีก หมู่เพิ่นอีกก่อนค่ะ สาวอังคารตากะแนมหาเห็ดอยู่ค่ะ ว้าย พี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ พี่ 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 สองตุ่มค่ะ งามค่ะ ดอกน้อยๆ เป็นสองดอกบ่เอานะคะ ปกเพิ่นไว้ก่อนเนาะ ปกเพิ่นไว้ก่อน ปกเพิ่นไว้ก่อน พี่ค่ะ สาวอังคารเห็น แนมเห็นอีกดอกหนึ่งใส่น้องนี่ พี่ พี่ โอ้ เห็นบ่ เห็ดไข่ค่ะ ขาวดิน ขาวดิน ว้า ตุ่มงาม งก โอ้ย บานหมดละ บานหมด มันนั่นสองคันมาบ่พอเนาะค่ะ บาน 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 เห็ดละโงกบาน หาเพิ่นก็ไว้ซะ ยังเห็นกี่เห็ดอัน นั่นเลยค่ะ นี่ สองตัว อะไรค่ะ ถืกฝนเนาะค่ะ สีเพิ่นก็เลยซีดค่ะ อะไรค่ะ สองดอกค่ะ คือว่าเป็นหมู่เนาะ เดี๋ยวสาวอังคารเลาะหาเบิ่งหมู่ พี่ๆ ค่ะ หมู่เพิ่นค่ะ เก็บตะกร้ากันเนาะ หมู่เพิ่น หมู่เพิ่นกำลังออกค่ะ เนาะ เนาะ กำลังเป็นจุ่มอยู่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็ดละโงกค่ะ เห็ดละโงก เห็ดละโงก ตุ่มงามๆ เลยค่ะ ตุ่มยังงามเลย คือมีตุ่มเดียวเนาะค่ะ แต่ว่าสาวอังคารเห็นไข่หน่วยหนึ่งอยู่พู้นค่ะ ไข่เห็ดค่ะ สาวอังคารก็เลยเลาะย่างมาเบิ่งก็น่าว่าซั่นค่ะ ย่างเลาะเบิ่งอีกแล้วค่ะ กาอยู่พู้นค่ะ กาอยู่พู้นเนาะ เห็ดไปใส่ตะกร้าเนาะค่ะ โอ้ ไข่เห็นบ่ค่ะ มีไข่หนึ่งค่ะ ไข่หนึ่ง จิ้มปิ้มอยู่ กำลังสิขึ้นมาค่ะ ขาวๆ เลยค่ะ ปานไข่ไก่เนาะ ปานไข่เป็ดเนาะค่ะ ไข่เขียวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หมานเห็ดไข่เขียวค่ะ จุ่มเห็ดไข่ค่ะ ค่ะ เปื่อยหมด เปื่อยหมด มึงดู อ๊อด เสียดายเนาะค่ะ ปล่อยไว้เพิ่นเป็นเชื้อซะ เมื่อวานบ่มีไผมาด้วยเลยเนาะค่ะ ใส่เข้าไปด้วย มันเป็นเชื้ออีกแล้วค่ะ กำลังเป็นไข่อยู่ค่ะ เห็ดไข่เนาะค่ะ กำลังเป็นกีค่ะ สองจุ่มอีกแล้วค่ะ เห็ดไข่เนาะ เทนนาเลยค่ะ พี่ค่ะดอกนี้ ดำมาหลอกมาแหลกเลย สาวอังคารก็ได้เดินทาง อวยลงเมือแล้วค่ะ อวยลงหาลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ หาลงไปเรื่อยๆค่ะ เดินทางลงไปจากเขาแล้วค่ะ ก็ค่อยลงไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ป่าก็จะมีแต่ ป่าเพ็กเนาะค่ะ ป่าจูดป่าเพ็กค่ะ รกป่าจูดป่าเพ็กแหน่จักหน่อยค่ะ มื้อนี้คนมาหลายค่ะ คนขึ้นภูหลายค่ะมื้อนี้ค่ะ ฝนเริ่มตกรินแล้วค่ะ ฝนตกรินละ รินค่ะ เห็ดไข่ค่ะ ไข่เขียว ดอกยังงามเลยค่ะ นี่ก็มีค่ะ แต่ว่าปกไว้เนาะ ปกไว้ค่ะ ไข่เห็ดระโงกเหลืองค่ะ น้อยอยู่ค่ะ กำลังแตกขึ้นมาค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ ดังบ่ได้ ปากดังบ่ได้ คนสิได้ยินเนาะ เบิ่ง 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 ดอกแรกเลยค่ะ นี่ของมันหลายมื้อแล้วค่ะ แล้วก็เห็นดอกแรกค่ะนี่ แดงทุกรูปอยู่ค่ะ ดอกแรกของหลายมื้อแล้ว มาหลายรอบบ่ทันได้เห็นเห็ดกอแดงอยู่ค่ะ กำลังมีมื้อนี้แหละค่ะ เริ่มเห็นแล้วค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ก็ได้ย่างอวยอ้อมไกลคือเก่าค่ะล่ะค่ะ มาสองคนอาทิตย์คือเก่าค่ะ นี่ค่ะ ผลงานมื้อนี้ค่ะ สองกะต่าค่ะ ก็จะเป็นเห็ดไข่ เห็ดขาวดิน เห็ดน้ำหมาก เห็ดเผิ้งเนาะค่ะ แล้วก็เห็ดระโงกค่ะ แล้วก็มีเห็ดกอแดงดอกหนึ่งค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า เป็นสัญญาณที่ดีเนาะค่ะ ว่าเห็ดกอแดงกำลังจะเริ่มออกเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้สาวอังคารกับอาทิตย์ก็ได้ย่างอวยอ้อมไกลคือเก่าหั่นล่ะค่ะ คนหลายค่ะ ค่ะ มื้อนี้ค่ะ คนหลายค่ะ ก็ได้กันสู่คนอยู่เนาะค่ะ เก็บเห็ดค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะ เพื่อสาวอังคารจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันอีกในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเมื่อสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ